นี่เลยค่ะทุกคน เลี้ยงแหนไว้ในบ่อปลาหางนกยูงนะคะ โตไวมากเพราะว่าเขาได้รับ เหมือนวิตามินจากขี้ปลาเนาะทุกคนนี่แต่เรา ต้องเอาออกจากบ่อน้องนะคะ เพราะว่า มีความแบบเต็มแล้วก็ฟูเดี๋ยวปลาหายใจไม่ออกไม่มี ไม่มีอากาศนะคะ เนี่ย แป๊บหนึ่งเขาก็แบบโอ้เนี่ยน้องตายอ่ะ เนี่ย สงสารจังเลยนี่ ไม่มีอากาศหายใจนะคะ ทุกคนต้องต้องมาเอาออกให้น้องนะ เพราะว่ามันเต็มเกินไป เดี๋ยวทีนี้เราก็จะเอาไปให้กบกินค่ะ เอาไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยงเพิ่มอีกไว้ให้กบนะคะ ต้องมาเอาออกนะคะ ที่แรกมีนิดเดียวเองนะคะ เราก็ไม่ได้ถ่ายดูไว้ตั้งแต่แรกเนาะเนี่ย แล้วทีนี้แบบปล่อยไว้อาทิตย์หนึ่งอะเต็มฟูหมดเลยค่ะ ต้องมาช้อนออก เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไป เพาะอีกทีนะ เพาะอีกที
เพาะในนี้ก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะคะทุกคน
เก็บไปให้กบกิน
ได้เป็นที่หลบแดดให้กับน้องปลาหางนกยูงด้วย
เหลือไว้ให้เขาแค่นิดเดียวพอค่ะว่า พอได้เป็นแบบบัง
สำหรับใครที่ยังไม่มีที่เพาะก็ในนี้
บังแดดเนาะ มีเยอะเกินเดี๋ยวปลาเขาตาย
เลี้ยงได้แต่ว่าต้องมาช้อนออกนะคะ เพราะว่าให้ปลามีอากาศหายใจนะคะทุกคน
เพราะว่าแน่นเลยอะ แล้วโตไวจริงๆค่ะทุกคนจะบอกเลยนะ นี่ นี่ค่ะ เยอะมาก อืม นี่ โอเค แต่เขาก็ไม่กินนะคะ ดูแล้วอะ ถ้าเขากินนั่นไม่น่าจะกินนะ แต่ว่าน่าจะอาศัยแบบ ชอนชัยตามรากตามอะไรเล่นอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะหาอาหารตาม ที่ติดตามรากนิดหน่อยนะคงไม่กิน เหลือไว้ขนาดนี้ก็จะเลี้ยงไว้ต่อดูว่าประมาณกี่วันถึงจะได้อีกนะคะ มาดูน้องกบค่ะทุกคนวันนี้จะเอาแหนมาให้อาหารน้องนะคะ นี่ ดูน้องๆกันค่ะ <laughs> เมื่อคืนฝนตกหนักมากทุกคน นี่ กินกันเละเทะหมดเลย นี่จะเอาอาหารเสริมมาให้ ก็ว่าจะใส่ไว้ในน้ำเลยนะคะ ปุ้ม เดี๋ยวเขาก็มากินนะ แต่น้ำอาจจะเน่าไวแต่คาดว่า เขาคงกิน หมดก่อนนะคะ ก่อนที่จะเน่าเนาะ ปกติเราจะล้างอ่ะบ่อประมาณอาทิตย์หนึ่งล้างอยู่แล้วนะคะ พอถึงมันเน่าเราก็ ล้างเลยเนาะ นี่ มามากินแล้วอาหารเสริมแล้ว มามากินผักแล้ว กินผักแล้ว นี่เลยจ้า เป็นอาหารเสริมในตัวนั้นจะเป็นยังไง <laughs> เมื่อก่อนนะเขาอยู่บ่อดินเขากินตลอดนะคะ ทุกคนเราหาให้เขากิน พออยู่บ่อนี้เราไม่ได้หาให้นะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เอามาลอยให้เนาะ ดูกันว่าน้องจะกินไหมนะคะ คาดว่ากินแหละ เพราะว่าเขาเคยกินมาก่อน แต่ว่าเราตอนเราอยู่เนี่ย เขาไม่มาเนาะ อาย กลัวเราจับ <laughs>
แล้วก็พากันผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยนะคะทุกคน มุดอยู่ใต้น้ำก็มีนะคะ มีน้องกบนี่ไงโผล่ขึ้นมาหนึ่งตัว
กินเลยโอ้โห ดูดูตัวนี้ดูตัวนี้ทุกคน <laughs> อื้อหื
ทีแรกก็มีอยู่แค่สองสามนะคะ ทุกตัว ทุกคน <laughs>
อ สบาย
เนี่ยโผล่ขึ้นมาอีก
กินแม่โอ้โห ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด <laughs> ผุดขึ้นมา
ก็หวังว่าจะกินเป็นอาหารเสริมนะคะ
ผุดขึ้นมาเยอะเลยนะอ่ะ
แต่ใส่แหนแล้วทำให้น้ำเน่าเน่าไวนะคะ ทุกคน อืม ก็จะประมาณนี้
กินสิเดี๋ยว กินโชว์หน่อยสิ
เลี้ยงน้องค่ะ
พากันจังก้านะคะทุกคนประชันหน้ากับเจ้าของ <laughs> เอากินสะแหมส
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะขอตัวให้อาหารน้องกบก่อนูนะคะ